ล้อมหน่อยเพื่อน ล้อมหน่อยพี่ ล้อมหน่อยครับ ล้อมหน่อยครับ
พยายามอย่าหันหลังนะพยายามอย่าหันหลัง ไป จอดรถที่มารถแอคคอร์ดจอดรถได้จอดรถจอดรถข้างถนนอะเขาต่อยกันอยู่เนี่ย
แยก
แยกแยกแยกเอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาขาอะไป
แล้วเราต่อยเราสวยๆงามๆไม่ต้องอะไรมาก
เอานะ มา เอาหลังอย่าหันหลัง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าตามอย่าตามสวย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 โอเคเฟิร์นสวยอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้ครบยกถือว่าสวยแล้วสู้ได้ไม่ได้ถือยืนครบยก
สี่สิบวิเองอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นิดเดียว เอาเอาเอา
โอเคสี่สิบวิ
เออเอาให้ครบ
อะไรเสือพามาแจกอะครับ
เอาเอาเอายี่สิบวิเอายี่สิบวิเอาให้มันจบให้มันจบ
อ่า
อย่าหันหลังอย่าหันหลัง
โอเคหมดยังครับ
อีกนิดเดียวไปอีกทีหนึ่งไปไปอีกทีเดียว
อ่าโอเคโอเคนะครับอ่าจบจบกันไป
ไม่เป็นมวย
อ่ารู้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 
อันนี้มา มา มาด้วยใจใช่ปะ
อ่าอ่าอ่าถูกต้องถูกแล้วโอเค
โอเคนะ มีอะไรกันต่อกัน
อ่าพอจบกันไป
ไม่แล้ว
เรื่อง
ผมขออีกอย่างได้ปะ
อ่า
ไอคลิปที่อะไรที่ทำอ่ะโวยผมหน่อยได้ปะ
อ่า
ผมไม่ได้โจมตีอะไรเลย
อ่าโอเคโอเค
ผมจะการให้ผมให้มันจบเพราะเด็กเด็กเยาวชนเยาวชนดูเยอะ
โอเคโอเคครับผมสวยงาม
โอเคจบสวยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อย
โอเคกอดกันกอดกันกอดกัน
ครับผม
ยอด
โอเคครับครับขอบคุณมากไปไป
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
มีอะไรฝากที่บ้านไหมพี่ทางบ้าน
ถ่าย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  อ่ะเขาพามาแจกด้วย
ผมพูดตรงนะ
นี่แหละขอบคุณมากพี่
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโซเชียลหรือปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
จบกันในนี้ดีกว่า จะเป็นมวยไม่เป็นมวยคือจบนี้ดีสุด
จบจบด้วยตัวเองคือไม่ต้องเดือดร้อน
ดีกว่าไล่ฆ่าไล่ฟันไล่ยิงกันไม่ดีหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ไปเลยครับ
โซเชียลดูเยอะ
โอเคเป็นไงบ้างพี่?